วันนี้พามาเปิดประสบการณ์เคลือบแก้วระดับพรีเมียมที่ Proclean สาขาเซ็นทรัลดุสิตสาขาใหม่ล่าสุด ใจกลาง CBD ใหม่ของกรุงเทพทำไมต้องเคลือบแก้วที่นี่ ที่นี่ไม่ได้เคลือบแก้วแบบทั่วไป แต่ใช้ Glass Coating เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น มาตรฐานเดียวกับศูนย์บริการระดับสากล ตัวน้ำยาเคลือบแก้วแท้นำเข้าจากญี่ปุ่น ฟิล์มเคลือบชนิดแข็ง ไม่ใช่ Wax หรือโพลิเมอร์ทั่วไป step หนึ่ง ตรวจสภาพสีรถอย่างละเอียด ก่อนเคลือบทีมงานจะตรวจสภาพสีรถทุกจุด ทั้งรอยขนแมว รอยหมอง และพื้นผิวสี step สอง เตรียมผิวสีสำคัญมาก ขั้นตอนนี้คือหัวใจ ถ้าเตรียมผิวไม่ดีเคลือบยังไงก็ไม่สวย ล้างคราบฝังแน่นขจัดสิ่งปนเปื้อน ปรับผิวให้เรียบก่อนเคลือบ step สาม เคลือบแก้วระบบทาที่ให้ความสม่ำเสมอของตัวน้ำยาที่ดีกว่า ที่ Proclean เคลือบแก้วมากกว่า สิบสอง ขั้นตอน ไม่ใช่แค่ทาแล้วจบ ควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอน step สี่ คุณสมบัติฟิล์มเคลือบแก้ว ฟิล์มเคลือบที่ได้จะเป็นฟิล์มแก้วชนิดแข็งให้ความเงาและการปกป้องที่ชัดเจน คุณสมบัติคือเพิ่มความเงาแบบ Glass Look ช่วยลดรอยขนแมว ป้องกัน UV สีรถซีด ผิวลื่น น้ำและสิ่งสกปรกเกาะยาก step ห้า ตรวจคุณภาพก่อนส่งมอบ ก่อนส่งรถจะมีการตรวจคุณภาพอีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าผิวสีเนียน เงาและสมบูรณ์ที่สุด ทุกคนหลังเคลือบคือเห็นความแตกต่างชัดมาก สีรถเงาลึกดูใหม่ขึ้น และดูแลรักษาง่ายขึ้นมาก ใครที่มองหาการเคลือบแก้วระดับพรีเมียมแนะนำเลย Proclean สาขาเซ็นทรัลดุสิตเดินทางง่ายใจกลางเมืองสุดๆ